การมีพลังหมายถึงอะไร และดีกว่านั้น การแข็งแกร่งหมายถึงอะไร เพื่อทำลายศัตรูของคุณ ไม่เคยกลัวเลยเหรอ อยากจะชวนคนที่แอบชอบไปเที่ยว รายการสามารถไปต่อได้ ฉันต่อสู้มาเป็นหลายครั้งต่อหลายครั้ง และต้องสูญเสียหลายๆอย่างเลยนะ อย่างไรก็ตามได้ฝึกฝนมาเป็นเวลา1 ปีแล้ว ฉันได้รับคำตอบแล้ว มันไม่เกี่ยวอะไรกับศัตรูของนาย มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความกลัวหรือความสัมพันธ์ ไม่ มันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่านั้นมาก เพื่อที่จะมีพลัง เพื่อที่จะแข็งแกร่งกว่า
แกต้องโดนไปซะ
ฉันจะแสดงให้คุณดู KJ Comeback ซีรีส์ที่ 20